สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึง coin coin หนึ่งนะก็คือตัว BNB นะครับว่า ทำจุดสูงสุดใหม่อะไรได้บ้างนะแล้วก็ยังจะไปต่ออีกได้หรือเปล่านะสำหรับตัว BNB นั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัว coin นะครับที่เป็น coin ที่ใช้เป็น utility นะใน X ใน ecosystem นะครับของตัว Binance นะซึ่งในรอบ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะสำหรับตัว BNB นะครับตัว BNB นั้นเนี่ยเป็น coin ที่มี maximum supply นะก็คือมี supply จำกัดนะเหมือนกับตัว Bitcoin เหมือนกันนะก็คือมี maximum supply นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อ เก้าร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุด หนึ่งเก้าสอง ล้าน coin นะหนึ่ง เอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน BNB นะปัจจุบันนี้เนี่ย ก็มี total supply ออกมาประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน BNB นะตัว BNB เองนะก็ ตอนนี้นั้นเนี่ยย่อจาก all time high เดิมนะเคยทำ all time high ไว้นั้นเนี่ย ที่ประมาณ เอ่อ สี่พัน โทษทีนะดูผิดเคยทำ all time high เดิมไว้นั้นเนี่ยที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ยู เอส ดี ต่อ BNB นะปัจจุบันนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง นะย่อจาก all time high เดิมลงมาประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบกับตัว Ethereum นั้นเนี่ยย่อลงมาต่ำกว่านะกับ เอ่อถ้าเทียบกับตัว Ethereum นะครับ ในรอบ สามสิบ วันที่ผ่านมานะให้ผลตอบแทนไปประมาณขึ้นมาประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเจ็ดวันที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อลองมาดูกันหน่อยนะว่า BNB นั้นเนี่ยทำ all time high อะไรได้บ้างนะถ้าลองดูนะราคา BNB เทียบนะกับตัวดอลลาร์ก่อนนะปัจจุบันนั้นเนี่ยก็เรียกว่านะถ้าเราวาดเส้น trend line ตรงนี้มานะ BNB นั้นเนี่ยสามารถที่จะทะลุเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วนะถ้าเทียบในตัว top สิบ coin ต่างๆรวมทั้งตัว Bitcoin นั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแค่ BNB นี่แหละที่สามารถที่จะทะลุ trend line ตรงนี้ขึ้นมาได้นะแล้วก็มาแตะนะที่เส้นสีเขียวตรงนี้นะก็คือเส้นสองร้อยเอ่อ moving average นะใน time frame เอ่อ daily นะครับ เคยแตะที่เส้นสีเขียวตรงนี้ล่าสุดก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายนนะปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะก็สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะเรียกว่าโดยภาพใหญ่ macro economic นั้นเนี่ยเรา เป็นขาลงมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะที่ผ่านมาแล้วนะ ตัว BNB เองนั้นเนี่ยก็เป็นแค่ตัวเดียวนะที่สามารถที่จะทะลุนะเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมาได้นะเดี๋ยวต้องดูกันต่อนะว่า จะสามารถที่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะเส้น สองร้อย moving average ใน time frame daily ขึ้นไปได้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเรามาดูนะตัว BNB นะเทียบเป็นราคาของตัว Bitcoin นะตอนนี้ทำ all time high ไปแล้วนะสำหรับตัว BNB เทียบกับราคาของตัว Bitcoin นะปัจจุบันนั้นเนี่ยหนึ่ง BNB นะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซาโตชินะครับก็ทำ all time high ไปแล้วนะเคยทำ all time high เดิมไว้นั้นเนี่ยก็น่าจะช่วงประมาณช่วงนี้นะ เดือน December นะปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนเดือนธันวานะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็เรียกว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนนะที่ผ่านมานะ จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยตัว BNB เนี่ยทำผลตอบแทนนะเทียบ ในราคาของตัว Bitcoin ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ เกือบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากช่วงนี้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนี้เหมือนมันจะ เป็นการเป็นช่วง burn coin นะของตัว BNB นะเป็นการ burn ครั้งที่ สิบเก้าประมาณเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถที่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะแล้วก็ถ้าเทียบนะกับตัวแพลตฟอร์ม Smart Contract Layer วันที่ใหญ่ที่สุดที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดนะของตัว Ethereum นะถ้าเราดูใน Time Frame Daily นั้นเนี่ยจริงๆเทรนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานนะ ได้ดีนะกว่าตัว Ethereum นะมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะเรียกว่าตอนนี้นั้นเนี่ยหนึ่ง BNB นะมีค่าเท่ากับ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสามแปด Ethereum นะครับแต่ละแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเป็น quarter นะครับเอ่อเป็น quarter น่าจะสังเกตเห็นว่า ขอปรับกราฟตรงนี้นะครับ หนึ่งแท่งหนึ่งแท่งเทียนนะเท่ากับสามเดือนนะหรือว่าเท่ากับหนึ่ง quarter นั่นเองนะจะสังเกตว่า quarter ที่แล้วนะ quarter ที่สองนะแท่งเทียนเขียวเลยนะเรียกว่า BNB ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Ethereum อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่ทาง BNB นั้นเนี่ย ทำ all time high อยู่ตอนนี้ก็คือ BNB นะ dominate นะตลาดคริปโตนั้นเนี่ยสูงที่สุดนะ ที่เคยทำมานะก็คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าดูใน time frame ที่เป็นเอ่อ weekly นะครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย เคยทำ จุดสูงสุดตรงนี้ได้นั้นเนี่ยก็คือประมาณปีที่แล้วเลยนะช่วง เอ่อเดือนเมษายนนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะซึ่งก็เป็นช่วงนะที่ เอ่อหลายๆ coin ก็ทำ all time high นะในช่วงนั้นนะในช่วงเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงที่เฟดนะยังมีการทำ คิว อี อยู่เลยนะยังไม่มีนโยบายที่จะมาเอ่อเรียกว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่ามาทำ คิว ที นะ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยถึงแม้ว่านะ ภาพใหญ่นะ economic นะของโลกนั้นเนี่ยจะเป็นขาลงอยู่นะไม่ค่อยสนับสนุนให้สินทรัพย์เสี่ยงนะตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตขึ้นนะแต่ว่า BNB นั้นเนี่ยสามารถที่จะแย่งชิงนะ พื้นที่นะของตลาดคริปโตนั้นเนี่ยขึ้นมาเยอะที่สุดเลยนะเท่าที่เคยทำมาก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะนั่นก็เป็นอีกหนึ่ง all time high นะที่ทาง BNB นั้นเนี่ยได้ทะลุนะตัวจุดสูงสุดล่าสุดที่เคยทำไว้นะแล้วก็ ถ้ามองต่อนะว่าตัว BNB นั้นเนี่ยจะ สามารถที่จะไปต่อได้ ได้ จากนี้ไปอีกหรือเปล่านะครับจริงๆก็มีปัจจัยนะที่มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ BNB นั้นเนี่ยสามารถที่จะไปต่อขึ้นไปอีกได้กว่านี้นะก็คือเรื่องของการ burn coin นะเอ่อ BNB นั้นเนี่ยจะมีการ burn coin นะก็คือเรียกว่ากำไร concept เขาเนี่ยกำไรของตัว Binance ที่ได้นั้นเนี่ยก็จะมาซื้อกลับนะตัว BNB แล้วก็ burn นะครับก็คือเผาทิ้งนะเก็บไปใส่เรียกว่าถอนไปใส่ใน wallet ที่ไม่มีทางที่จะถอนออกมาได้นะส่งไปเก็บไว้ใน wallet ที่ไม่ไม่มีทางที่จะถอนกลับออกมาได้นะที่เขาเรียกว่าการ burn นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ย total BNB นะที่ถูก burn ไปแล้วนะก็มีประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้าน BNB นะครับซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่ร้อย เอ่อ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ยู เอส ดี นะ นั่นก็เป็นการ burn burn ล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือช่วงก็คือเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครั้งต่อไปนั้นเนี่ยเท่าที่ search หาดูตามข่าวนั้นเนี่ยก็จะ มีการ burn ครั้งต่อไปเอ่อเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงนะประมาณกลางเดือนตุลานี้นะครับ ที่จะมีการ burn ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ข่าวอยู่ตรงไหนนะ โอเคประมาณกลางกลางเดือนตุลานะที่ผมอ่านข่าวดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนั้นเนี่ย เอ่อ BNB นะก็ได้ไปเป็น partner นะกับทาง Mastercard นะ ที่จะเรียกว่า offer นะหรือว่า provide ตัว crypto card นะให้กับลูกค้านะที่ประเทศอาร์เจนตินานะซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่ง adoption นะที่เกิดขึ้นนะกับตัว BNB แล้วก็เป็นการขยายตัว ecosystem ให้มากขึ้นด้วยนะสำหรับตัว BNB นะนอกจากนั้นเนี่ย total value lock นะของ BNB นั้นก็ยังสูงอยู่นะบนตัว Binance Smart Chain นะขึ้นมาเป็นอันดับสองนะรองจากตัว Ethereum นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนั้นเนี่ยในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะตัว total value lock นะของตัว BNB ของตัว Binance Smart Chain นั้นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เรียกว่าสูสีนะกับตัว Ethereum นะแต่ว่า มูลค่าของ total value lock นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ หกพัน ล้านเหรียญนะ Ethereum นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบนะก็ยังห่างจากตัว Ethereum อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็นั่นก็เป็นตัว BNB นะจริงๆ BNB นั้นเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะจะรอดหรือเปล่านะครับจากการตั้งแต่มีการล่มสลายนะของตัวโปรเจกต์ตัว ยู เอส ที นะ Stablecoin ของตัว Luna นะครับแล้วก็เป็นผลเป็นโดมิโนต่อเนื่องนะมาตั้งแต่ Voyager T Arrow Capital นะตัว Celsius นะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆตัวนะครับผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าตอนนั้นเนี่ยจะมาถึงตัว BNB หรือเปล่านะเพราะ BNB นั้นเนี่ยเขาก็มีเรียกว่าบริการนะที่จะให้นะคนเอาตัว coin ต่างๆไปฝากเหมือนกันนะแต่จนถึงวันนี้นั้นเนี่ยก็ยังอยู่ดีอยู่นะสำหรับตัว BNB นะส่วน ทาง ซี ซี เนี่ยผมคิดว่าเขาเองก็ค่อนข้างที่จะวางตัวได้ดีนะครับแล้วก็ในขณะที่ บริษัทต่างๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมคริปโตนะครับเลิกจ้างพนักงานนะ ซี ซี นั้นเนี่ยมีข่าวว่ามีการจ้างพนักงานเพิ่มด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเทียบนะ Market Cap นะครับของ ตัว coin ที่ทำในเรื่องของ Exchange นั้นเนี่ย BNB นั้นก็เป็นอันดับหนึ่งนะมี Market Cap ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านเอ่อห้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะเป็นอันดับหนึ่งนะอันดับสองก็เป็นตัว โอ เค บี นะอันดับสาม Leo Token นะอันดับสี่เป็น เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ อันดับห้าเป็น คริปโต ดอท คอม นะ อันดับหกเป็น KuCoin อันดับเจ็ดเป็น เกต ดอท ไอ โอ แล้วอันดับแปดเป็นหัวเว่ยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมนะของตัว BNB นะครับ เอ่อ ถามว่า BNB น่าลงทุนปลอดภัยไหมผมคิดว่า เอ่อก็ เท่าที่ดู Ecosystem อะไรของเขาก็ก็โอเคนะครับแต่ว่าผมยังคิดว่า BNB ความเสี่ยงของ BNB ก็คือเขาไม่ใช่แค่ Exchange นะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ให้เอา coin ต่างๆไปฝากนะแล้วก็ให้ดอกเบี้ยด้วยนะความเสี่ยงก็คือว่าเราไม่รู้นะว่าเขาเอา เอา coin ของเราที่ไปฝากไว้นั้นเนี่ยไปทำอะไรต่อนะแล้วถ้าเกิดมัน มีผลกระทบเนี่ยเหมือนอย่างที่เราเจอของ Luna นะที่มีผลกระทบต่อเนื่องนั้นเนี่ยในอนาคตเราว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเนี่ยก็จุดนี้เองนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันนะสำหรับตัว BNB นะแต่จนถึงวันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะผมว่าตัว BNB นะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะครับที่อยากจะมาแชร์สั้นๆวันนี้นะสำหรับตัว BNB นะครับก็อย่าลืมนะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปร่วมกลุ่ม Telegram ได้นะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ